กระทรวงสาธารณสุขจัดแพ็กเกจตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับ อสม เพิ่ม สี่ รายการใหม่ ตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาล ฉบับที่ สิบ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลแล้ววันนี้ รายการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับ อสม ประกอบด้วย หนึ่ง การตรวจสำหรับ อสม ทุกคน ได้แก่ ซักประวัติบุคคล ประกอบด้วย ข้อมูลทั่วไป ประวัติการเจ็บป่วย ประวัติครอบครัว การประเมินและคัดกรอง ประกอบด้วย วัดความดันโลหิต น้ำหนัก ส่วนสูง รอบเอว ตรวจประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง ภาวะซึมเศร้า และภาวะเครียด สอง การตรวจเพิ่มเติมสำหรับ อสม ผู้มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ได้แก่ การตรวจตามข้อ หนึ่ง ตรวจความเข้มข้นระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ตรวจอุจจาระเฉพาะพื้นที่เสี่ยงโรคพยาธิใบไม้ตับ ตรวจอุจจาระคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่สำหรับผู้มีอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test สำหรับผู้หญิงอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี และแพ็กเกจตรวจสุขภาพ อสม ฉบับนี้ได้เพิ่ม สี่ รายการใหม่สำหรับ อสม ผู้มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ประกอบด้วย ตรวจการเอ็กซเรย์ปอด ตรวจปัสสาวะทั่วไป ตรวจไขมันในเลือดชนิด Total Cholesterol and เอช ดี แอล และตรวจค่าไต สาม การตรวจเพิ่มเติมสำหรับ อสม ผู้มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ได้แก่ ประเมินภาวะถดถอยทั้ง เก้า ด้าน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ อสม ซึ่งเป็นต้นแบบด้านสุขภาพ ทั้งเฝ้าระวัง ป้องกัน และดูแลสุขภาพให้แก่ประชาชนในชุมชน ขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ